สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ มาดูดวงประจำสัปดาห์กัน สิบถึงสิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะ เราตรวจสอบดูในเรื่องของหน้าไพ่กันเลยดีกว่า เพราะว่าเรื่องดวงดาวเนี่ยพูดกันไปแล้วนะ ที่เกริ่นๆไปเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้ว ดูๆแล้วเออชาวราศีพฤษภหลายคนก็ก็มี feedback กลับมานะ บอกว่าอ่าได้มรดกอ่าแล้วก็เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของเงินกงสีนะคะ ซึ่งยังไม่ได้รับส่วนแบ่งสักทีนึงนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ยังไงจริงๆแล้วชาวพฤษภเนี่ยเขามีเกณฑ์ว่าจะได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมันก็จะทรงอยู่แบบนี้นะ ตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมนะคะ ก็จังหวะนั้นแหละช่วงนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ ก็หลายคนได้ไปแล้วด้วยที่ feedback กลับมานะคะ เขาบอกว่าในดูดวงเนี่ยนะคะ ประจำสัปดาห์เนี่ยมันค่อนข้างจะสั้นนะคะ เป็นระยะเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเปิดดูของชาวราศีพฤษภแล้วนะก็ยังมีโชคดีนะคะในโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองยังอยู่ค่ะเราจะเห็นได้ว่าไพ่นะคะที่เกี่ยวกับรูปเหรียญเงินเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ มากมายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งหนึ่งเหรียญก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นสิบเหรียญเก้าเหรียญนะคะ ไปตลอดจนราชาเหรียญนะ หรือแม้แต่ตัวห้าเหรียญเองที่ที่ดูภาพค่อนข้างจะมืดมนกระท่อนกระแท่นกระพ้องกระแพร่งหน่อยนะ <laughs> มันก็ยังเป็นเหรียญอ่ามันก็ยังเป็นไพ่เหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้การเงินการทองเนี่ยนะคะ ก็ยังได้จับเงินค่ะ ยังได้จับเงินทอง ยังมีลาภผลอะไรขึ้นมาอยู่ เพียงแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ที่บอกรายจ่ายยังเยอะอยู่เนี่ยอ้นมองว่ามันเป็นเรื่องของอ่ารายจ่ายเก่าๆอะที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะว่ากันถึงเรื่องการเงินนะ เรามาพูดทีละเรื่องนะคะไพ่ The Fool เนี่ยนะคะใบแรกเลยอ่ะ The Fool เนี่ยมันมีเลขศูนย์อยู่ข้างบนนะ แล้วเราก็จะเห็นว่าชายที่แบกเป้เนี่ยเสื่อผืนหมอนใบอยู่เนี่ยมีเสื้อผ้าเสื้อผ้ากระรุ่งกระริ่ง มีสุนัขเดินตามอยู่หนึ่งตัว แล้วก็กำลังจะตกเหวอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มองนะ ไม่มองเท้าที่ตัวเองเหยียบไปเนี่ยว่าจะพลาดพลั้งเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงความอิสระเสรี การพร้อมเผชิญโลกกว้างอย่างสดใสสำราญใจนะคะ ถ้าเป็นในด้านของข้อเสียก็คือดูประมาทไปนิดนึงนะ ชาวราศีพฤษภเหมือนกับว่าเห็นเงินเนี่ยมีโชคมีลาภอะไรอยู่ข้างหน้า แต่ว่า มีมีเขาเรียกว่าผลักดันไปด้วยความความที่เคยขาดความที่เคยไม่มีนะคะมันก็เป็นการที่หาเงินมาเติมเต็มตัวเองนะคะถึงวันนี้นะคะเราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภหลายๆคนนะคะแล้วก็อยากที่จะออกไปหาประสบการณ์ให้คุณค่าเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเงินทองนะคะอย่างไรก็ดีเงินก็สำคัญเนาะ <laughs> แต่แต่ในวันนี้ตอนนี้ยังดูว่าเขาไม่เดือดร้อนต่อให้มีเงินน้อยเขาก็ยังรู้สึกว่าที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเคยขาดนะคะมันเคยขาดมันเคยแย่กว่านี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรการทำงานของชาวราศีพฤษภด้วยไพ่ไม้เท้านะคะที่มันขึ้นแล้วค่อนข้างกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางนะคะคนที่ตกงานนะในรอบสัปดาห์นี้ก็ยังทายว่ายังคงตกงานยังคงตกงานยังคงใช้ชีวิตแบบอิสระสำเริงสำราญใจนะคะแล้วก็ยังช่างเลือกนะคะยังรู้สึกว่างานบางงานเราถูกบีบถูกบังคับถูกจำกัดอิสระเสรีภาพมากเกินไปเราก็เลยเลิกทำนะคะลาออกมาซะอย่างนั้นนะคะหรือยอมที่จะอยู่ในสภาพตกงานต่อไปดีกว่าดีกว่าที่จะมาเจอเรื่องเรื่องบีบบังคับหรือไม่ยุติธรรมอะไรกันภายในองค์กรหรือภายในทีมงานนั่นเองนะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภเบื่อความสับสนวุ่นวายนะคะอ่าอยากที่จะปลีกวิเวกพอเวลาไปเข้ากลุ่มเข้ากวนเนี่ยใครแล้วแบบเห็นคนตีกันแล้วแบบเริ่มเริ่มรู้สึกว่ารำคาญก่อกวนจิตใจอะนะคะอยากจะอยู่กับคนจำนวนที่น้อยลงนะคะมีอาการคล้ายๆคนแก่เนาะไม่ไม่ได้ ไม่ได้ชอบในเรื่องของปาร์ตี้สังสรรค์สำเริงสำราญอะไรเหมือนเหมือนอดีตที่ผ่านมาแล้วด้วยอาจจะด้วยเงินทองก็ได้ที่รู้จักคิดรู้จักใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า ห้าเหรียญเป็นพื้นฐานเนี่ยบอกว่าเงินทองเรายังน้อยแต่น้อยในระดับที่ว่าเราก็เป็นคนสมถะพออยู่พอกินอะไรของเราด้วยนะหนึ่งเหรียญขึ้นมาข้างบนนะในรอบสัปดาห์นี้เราดูดวงเท่าไหร่สิบถึงสิบหกพฤศจิกายนหนึ่งเหรียญข้างบนเนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องของโชคลาภทางการเงินเมื่อก่อนไม่มีไม่มีมาอย่างไรเดี๋ยวนี้กำลังที่จะมีบุญหล่นทับลงมานะคะเราจะได้เงินมาอย่างแปลกๆได้โชคลาภมาอย่างฟุกๆได้อ่าเขาเรียกว่ามีเงินจากท้องฟ้ายื่นมาอย่างปาฏิหาริย์นะคะมือที่ถือเหรียญอยู่เนี่ยมันยื่นมาจากท้องฟ้าไงเห็นไหมหนึ่งเหรียญนะคะอีกในหนึ่งนะเวลาที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะอ้นชอบแนะนำให้ลูกค้าสวดมนต์บท มหาจักรพรรดิคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนะคะเราจะเห็นได้ว่ามี มือที่ยื่นมาจากสวรรค์นะมันก็คล้ายๆลูกแก้วนะ คล้ายๆคล้ายๆมือแบบถือลูกแก้วมาอะไรแบบนี้เนาะขึ้นมาข้างเดอะสตาร์นะคะมีเงินจำนวนน้อยเข้ามานะแต่ก็ต้องวางแผนค่ะต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะแผนที่ดีจะต่อยอดเงินของคุณให้งอกเงยงดงามยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยหากคุณหวังเงินก้อนใหญ่ไว้บอกได้เลยว่าวันนี้ขณะนี้เงินก้อนใหญ่จะยังไม่ได้เต็มจำนวนนะคะยังได้ไม่สะสมใจแต่ยังไงมีโชคลาภแน่นะคะเก็งหวยเอาไว้ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะอาจจะแบบบางคนก็อาจจะแค่แบบ หักลบกบหนี้ไปแล้วนะคะหักไอ้ที่แทงไปหักไอ้ที่ซื้อไปนะคะก็ได้กำไรมาติดไม้ติดมือมานิดหน่อยยังไงก็กำไรละนะคะแล้วก็สิบเหรียญนะขึ้นกับเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญเนี่ยเขาเขาบอกว่ามีสิบให้ใช้เก้านะมีสิบให้ใช้เก้า เก้าเป็นอ้นดูตรงตำแหน่งที่เก้าเหรียญเนี่ยเป็นตัวช่วยของปัญหานะคะมัธยัสถ์พอเพียงแล้วอย่ารวมกลุ่มรวมก้อนอะไรกับใครนะเพราะเวลายามเรามีเงินเข้ามานิดๆหน่อยๆเวลาถูกหวยญาติเยอะขึ้นมาทันทีแหละใครๆก็รู้จักโหยพลัดพรากหายจากกันไปตั้งแต่เมื่ออดีตชาติอยู่ๆก็มีพี่น้องที่พลัดพรากจากกันไปนานวนกลับมาเจอกันเพื่อขอตังค์ไอ้อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะเออเขาบอกว่าเก็บเงินเอาไว้นะคะสิ่งที่ควรจะลงทุนก็คือเรื่องของปัญญาประสบการณ์แล้วก็วางงานนะคะเงินทองเนี่ยเอาไว้เอาเก็บเอาไว้เพื่อเพื่อวางแผนตัวเองในอนาคตทำตามที่ฝันให้ได้สำเร็จลุล่วงไปนะคะแล้วจะดีงามทั้งหมดทุกๆอย่างเลยมาเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักมีเก้าถ้วยอยู่ปกติคนที่ได้เก้าถ้วยเนี่ยจะแบบ อืมเจ้าชู้นะเออจะถ้าถ้าหากว่าคุณไม่ได้ คุณจะอาจจะปฏิเสธว่าไม่จริงฉันไม่ได้เจ้าชู้แต่พอเวลาบทจะมีเข้ามาเนี่ยมันมาแบบมันมาอ่ากองรวมๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เก้าถ้วยเนี่ยจะ อ่าที่บอกว่ามักจะเจ้าชู้หรือว่าบางคนอาจจะมีเพศเดียวกันมารักมาชอบนะแต่ในที่สุดเนี่ยด้วยพลังงานไพ่ The Fool กับ เก้าเหรียญเนี่ยมันขนาบข้างคุณอยู่แสดงว่าโสดก็ได้โสดก็ไม่ได้อนาทรเดือดร้อนอะไรแบบจะเข้ามาก็คุยเล่นๆขำๆกันไปวันๆอะไรแบบนี้อันนี้คือในสถานภาพของคนโสดนะเพราะว่า The Fool มันขึ้นเนี่ยแล้วขึ้นเป็นไพ่ตัวตนเนี่ยพลังงาน The Fool มันเยอะไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีคู่คุณจะแบบรู้สึกชิลๆอิสระอิสระในในรอบสัปดาห์นี้เพราะว่าไปโฟกัสเรื่องการวางแผน อะไรในชีวิตข้างหน้ามากกว่า โดยเฉพาะการวางแผนในการจัดการเงินก้อนอะไรพวกนี้นะคะเอ่อ พอสุดท้ายเนี่ยได้ราชาเหรียญหลายคนที่กำลังคิดว่าอยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัวเนาะเมื่อกี้จะบอกจะพูดถึงเรื่องความรักก็วกเข้ามาเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องงานการซะอีกแล้วเพราะคนชอบไงคนชอบฟังเรื่องเงินทองเรื่องการงานมากกว่าจะจะตบท้ายนิดนึงบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่า เอ่อ อยากที่จะ มีธุรกิจส่วนตัวนะคะเล็กๆนะ สร้างธุรกิจส่วนตัวในรอบสัปดาห์นี้ทำได้นะ อ่า ทำได้ เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าคุณ คุณจะทำในลักษณะที่ว่ามีแผนที่ดี รู้เท่าไหร่ทำเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำจาก อ่า การติดลบย่ำแย่อะไรมหาศาล เพียงแต่ว่านิดนึง ด้วยความที่ว่ามันมีห้าเหรียญติดติ่งอยู่ใน ใน ในพื้นนะคะ ในเขาเรียกพื้นฐานของการสนับสนุนดวง แสดงว่าเวลาเริ่มมาเริ่มจากศูนย์ เวลาเริ่ม อ่า ถ้าเริ่มจากศูนย์นะคะ เริ่มจากสิ่งที่เรามีเท่าที่เรามี แล้วค่อยๆต่อยอดนะคะ ความรู้ประสบการณ์ ศักยภาพตัวเอง คือพัฒนามันไปพร้อมๆกันทุกๆด้านเนี่ย อ้นว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเริ่มจากการติดลบเนาะ คือ คือหน้าไพ่เซตเนี้ย ลักษณะเนี้ย มันเป็นหน้าไพ่ที่ว่าเจ็บมาแล้ว จำแล้ว มีบทเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาจะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ้นคิดว่าชาวราศีพฤษภทำได้ เริ่มใหม่ได้แล้วก็ทำได้อย่างดีด้วยนะคะ อ่า คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็พอเวลาช่วง ช่วงที่เนื้อหอมอย่างเนี้ย ให้คุณคิดเอาไว้เลยว่าการที่เราเนื้อหอมใน ในวันนี้ขณะนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเข้ามาเนี่ยนะคะ มี มีเพศตรงข้ามเข้ามาเนี่ย ก็ด้วยเล็งเห็นในเรื่องของผลประโยชน์กันน่ะ มันไม่ได้เข้ามาด้วยมิตรไมตรี ความจริงใจอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โฟกัสในเรื่องของงานดีกว่า ถ้าหากว่ามันจะกลายเป็นคู่ซ้อนรักซ้อนให้ปิดโอกาสนะคะ ให้ปิดโอกาสซะ เป็นช่วงเสน่ห์แรงนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้บริหารเสน่ห์ เพราะว่าห้าไม้เท้าขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะตีกันอีรุงตุงนังนะคะ เอาล่ะก็หมดแล้ว ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงกด Subscribe ไว้ค่ะที่ตำหนักดวงนะคะ แล้วก็อ้นมีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์ ใครที่จะไปติดตามข่าวสารของอ้นนะคะ ก็ไปกดไลค์กันได้ที่เพจค่ะ ส่วนใครที่จะมาดูดวงส่วนตัวนะคะ มีกำลังทรัพย์กันสักเล็กน้อยนะคะ มีค่าครูกันตรงนั้นนะคะ ก็มาที่ ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ของอ้นก็คือ Emmy Beauty นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาชาวพฤษภไปก่อน โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ